กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ มาดู ภารกิจเบาๆลงหน่อยครับชั่วโมงนี้ เป็นของฝากนะครับของติดไม้ติดมือจากทีมงานเสียปื้มครับ นี่ก็คือรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ เสียโด ติดหล่ม หลังจาก ก่อนหน้านี้นะครับ เอาเอาเอา ก่อนหน้านี้นี่ ลากต้นมะพร้าวนะครับรับบทลากต้นมะพร้าว หลายท่อนเลย ห้าวันเต็มครับ ไม่เป็นไร แต่มาพลาดวันที่ห้าครับ เพื่อที่ เอาต้นมะพร้าวนะครับมาทำการกู้นู่นเลยครับรถแบ็คโฮฮิตาชิ อี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับของเสียปื้ม เสียโดนี่รับบทแผนกลากจูงครับแต่ว่าตอนนี้ครับ เกมอยู่คันเดียวครับไม่มีใครช่วยเลย มีแต่กำลังพลเท่านั้น
อันนี้นี้
ยัดหินยัดไม้
ต่อกันอีกอ่ะ เอาไปอีกก่อน
พิกัดนั้นบ้านแก่นเจริญครับ ตำบลพระครู อำเภอเมืองบุรีรัมย์ งานนี้ไม่หมูจริงๆครับ รถแบคโฮติดหล่มสองคัน แท็กเตอร์คูโบต้าเอาบ้างเดี๋ยวน้อยหน้าเขา เอาเจ๊ดึงเจ๊ดึงโอ้เจ๊จะดึงโซ่แล้ว <laughs> ไปหน้ากับถอยหลังกันไหนง่ายกว่ากันนี่ อาเสียเสียโด ไปทางหน้ากับไปทางหลังอะไรง่ายกว่ากัน
ยันไปติดลุ่มหนา
เตี้ย
นี่ก็ถอยขึ้นโคกอยู่แล้ว หินมาใส่อีก ที่ขึ้นละล้านมาติดมันมือยัง มันกระโดดนานมันมีวะ
แบบนี้เขาเรียกติดหรือเปล่าเขาเรียกติดไหมเนี่ย เขาเรียกลื่นเฉยๆใช่ไหม
ครับผมเขา เขาเดินคุยกับเขา
อ๋อจอดจอดกินข้าว เสียปื้มบอกจอดกินข้าว ถ้าจอดกินเราไม่ใช่จะจอดหนักกว่านี้บ่เนี่ย ตอนนี้ครับกองหินนี่ที่อยู่ด้านหลัง กองหินประมาณรถหกล้อหนึ่งหมดไปครึ่งครึ่งหกล้อแล้วครับเอามายัด ทีมงานบอก กลัวตี๋เล็กมาแล้วจะ ไม่คุ้มค่าก็เลยจัดให้อีกโอ้โห นี่ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้นะครับทีมงาน ดินโลมดินโคลน ฮิตาชินั้นก็เหลือใส่โซ่นะครับนี่สภาพพื้นที่ค่อนข้างเละเลย เมื่อวานนี้โกเบนี่เข้ามาตรงนี้ครับ จะจม เอาเอาเสียปื้มดึงดึง ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยังไม่ไป ฮิตาชิ จมห้าวันโกเบจมอีกหนึ่งวัน รถไถนี่ก็จมอีกหนึ่งวัน เอาเอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่าเอาเอาเอา ยังยัง
บอกอีกบอก ขึ้นแล้ว เนี่ยนกสักหน่อยนะ
ทีมงานบอกผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลองให้พี่แล้ว
นี่ พอนข้าวไหมกินข้าวเลย อ๋อ
แมนจวดเลย
ยังไปจมอยู่ไง
ให้มีจังหวะโยกนะคอยว่า เฮ้ยมันคือรถแนวอื่นบ่คอยบ่บ่ฮู้คือกันเอายังไงดี เสียโดตัดสินใจตัดสินใจแล้วไปได้ ชักจะไม่มั่นใจเอา ไปเลยไปเลย <laughs> เราก็ไปเลยอย่างเดียว <laughs> อ้าวดับเครื่องเลยครับ <laughs> นอนอยู่ในโคลนหนึ่งหนึ่งคืนหนึ่งวัน พอแมคโครขึ้นได้นี่ไปหมดเลยไม่มีใครช่วยเลย
ที่มาสวินไหนเลยนี่
ไอไอตอน รถแมคโครจมนี่ไม่นึกถึงเลยเนาะ ลากท่อนมะพร้าวนี่ลากตั้งสี่ห้าโลแต่ละเที่ยวดิโอ้ พอ พอเขาขึ้นได้ เขาไม่เห็นหัว
หายหมดเลยวะ
อ่านี่แหละครับ
โอ้
พระเอกตัวจริงที่ถูกมองข้ามครับ
เบิดบานในต้นมะพร้าวเลย
หมดตำบลเลยใช่ไหม
โอ้
ตำบลพระครูนี่น่าจะเหลืออยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมั้งนี่มองเห็นอยู่นี่ <laughs> ต้นมะพร้าว
นี่ได้ฟอร์ดห้อง มีทางไป มีหลังไป เอาเดี๋ยวมาเจอกันที่อีก จะพร้อมก่อน
หินใส่ครับหินใส่เข้าไป
ไปหนาหรือบ่วะ
ข่อยว่าไปหนาเลยล่ะ ข่อยว่าเสื้อได้ข่อยว่าโหได้มันสิขึ้นเนอะบ่ นั่นนั่นไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาเอา เอา ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่า ก็ยังไม่ไป
โทรหาแต่เปิดรถไถมาดึงดิ วัด
ตามทีมงานแล้วใช่ไหมนี่
เมื่อยเลยนี่
<laughs>
อย่าให้ลิงขี่ข้าคนนี้เลย หลายมือเลยก็ไม่โค้ง
เหนื่อยกับเหนื่อยกับแมคโครไม่พอต้องไปเหนื่อยกับรถไถอีกโอ้
ตาจ๋าไหม บ้านหลังไหนวัด
อ่ะทีมงานโทรหา พักพวกให้มาช่วยก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อครับน่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยพอแล้วใช่ไหม รอพักพวกมาดึง
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวลายได้สติ๊กข้าก็ดี
นี่เป็นของกำนันติดไม้ติดมือตี๋เล็กกลับบ้านครับ <laughs> คลิปนี้ของแถมมางั้นเอา จัดไปเดี๋ยวรอชมรอชมกันต่อในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ